กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านผาเวียง หมู่ที่ 5 ตำบลส้าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ได้รับการคัดสรรเข้าร่วมการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2564 คติในการทำงาน เงินออมเป็นรากฐานของครอบครัว โครงสร้างและกระบวนการทำงาน 1.1 คณะกรรมการ คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านผาเวียง มาจากการเลือกตั้งโดยสมาชิกบริหารงานจำนวน 7 คน ดำรงตำแหน่งวาระ 2 ปี แบ่งเป็นฝ่ายตามรูปแบบกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน 4 ฝ่าย โดยมีฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายสินเชื่อ ฝ่ายตรวจสอบ และฝ่ายส่งเสริม คณะกรรมการมีการประชุมร่วมกันและได้บันทึกการประชุม มีแผนการทำงานแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยใช้หลักคุณธรรม 5 ประการ 1. มีความซื่อสัตย์ต่อกัน 2. มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม 3. มีความรับผิดชอบร่วมกัน 4. มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และ 5. มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน 1.2 ระเบียบข้อตกลงหรือข้อบังคับ 1. มีการจัดทำระเบียบข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร และติดประกาศให้สมาชิกได้ทราบทั่วกัน 2. มีการแก้ไขปรับปรุงระเบียบข้อตกลงให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยผ่านเวทีประชาคมสมาชิกกลุ่ม โดยจะมีการปรับปรุงระเบียบข้อตกลงจากประชุมใหญ่ประจำปี 1.3 สมาชิก 1. ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้คนในชุมชน มาสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านผาเวียง 2. ในปีพุทธศักราช 2564 มีจำนวนสมาชิกสมัครเพิ่มขึ้น 15 ราย จากเดิม 283 ราย ปัจจุบันมีสมาชิก 298 ราย 3. สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่ม เช่น การจัดสัปดาห์รณรงค์การออม และ 4. มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่ม เช่น การส่งเสริมเงินออม การส่งเงินกู้ เป็นไปตามที่กำหนด 1.4 มีที่ทำการกลุ่มอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านผาเวียง หมู่ที่ 5 ตำบลส้าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน 1. มีสถานที่มั่นคง ถาวร ห้องจัดเก็บเอกสารเป็นที่มิดชิด แต่ขาดอุปกรณ์การทำงานที่สะดวก เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ 2. มีการจัดทำข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน 3. มีการจัดเก็บเอกสารเป็นสัดส่วน 1.5 กระบวนการทำงาน มีแผนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ โดยสมาชิกมีส่วนร่วมกำหนด 2. การบริหารเงินทุนและทรัพยากร 2.1 การจัดหาเงินทุนและทรัพยากร 1. สมาชิกมีการออมเพิ่มขึ้น 2. มีกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากภายนอก และ 3. นำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ 2.2 การจัดสรรและใช้ประโยชน์จากทุน การจัดสรรผลประโยชน์จากผลกำไร 1. ปันผลเฉลี่ยคืนแก่สมาชิก 60% 2. ค่าตอบแทนกรรมการ 20% 3. สมทบกลุ่มหรือประกันความเสี่ยง 3% 4. สวัสดิการสมาชิก 4% 5. สาธารณประโยชน์ 3% และ 6. บริหารจัดการ 10% 2.3 การควบคุมการใช้ประโยชน์จากเงินทุน 1. ประชุมคณะกรรมการทบทวนการจัดผลประโยชน์ของกลุ่ม และมีการจัดทำแผนการใช้จ่าย 2. มีการจัดทำหลักฐานเงินที่เป็นปัจจุบัน และมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ 3. มีการจัดทำบัญชีรายรับจ่ายอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน 4. การเบิกเงินทุกครั้งจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการ รายงานอำเภอ และผ่านระบบธนาคารและสถาบันการเงินทุกครั้ง 3. การพัฒนาขีดความสามารถของกลุ่ม 3.1 การพัฒนาการเรียนรู้ 1. คณะกรรมการและสมาชิกเข้ารับการอบรมกฎหมาย การบริหารจัดการด้านความเสี่ยงของกลุ่ม จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงสา 2. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการศึกษาดูงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกองโค อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อนำมาปรับปรุงในการบริหารจัดการในกลุ่ม 3.2 การพัฒนาทุนทางสังคม ส่งเสริมใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การแกะรอยผ้า การทำสบู่สมุนไพร และน้ำยาอเนกประสงค์ 3.3 การเชื่อมโยงกับกลุ่มหรือองค์กรอื่น คณะกรรมการกลุ่มเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นเครือข่ายองค์กรชุมชนต่างๆ เช่น คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และสามารถเชื่อมโยงกลุ่ม มีการจัดตั้งศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน 4. ผลประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน 4.1 การดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาของสมาชิก 1. บริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา 2. สมาชิกไม่มีหนี้นอกระบบ มีเงินทุนในการประกอบอาชีพ 4.2 การแบ่งปันผลประโยชน์ต่อสมาชิก 1. มีการประชุมใหญ่สมาชิกเพื่อจัดสรรผลประโยชน์แก่สมาชิกทั่วถึง และเป็นธรรม 2. มีการแบ่งปันผลประโยชน์เป็นไปตามระเบียบข้อตกลง 3. มีการปันผลให้กับสมาชิกกลุ่ม 4.3 การจัดสวัสดิการต่อสมาชิกและชุมชน โดยจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกดังนี้ 1. การมอบเงินขวัญถุงให้กับเด็กแรกเกิด 50 บาทต่อราย 2. การมอบทุนการศึกษาให้กับครัวเรือนสมาชิก 5 ทุน ทุนละ 100 บาทต่อราย 3. การมอบทุนสำหรับผู้สูงอายุ 5 ทุน ทุนละ 50 บาทต่อราย 4. การมอบทุนผู้ด้อยโอกาส 5 ทุน ทุนละ 50 บาทต่อราย 5. การสงเคราะห์ฌาปนกิจศพในชุมชน 200 บาทต่อราย 6. เป็นเจ้าภาพสวดศพ 200 บาทต่อศพ และ 7. ผู้เจ็บป่วยหรือนอนโรงพยาบาล 100 บาทต่อคน ต่อปี จัดสวัสดิการต่อชุมชน 1. วันพัฒนาหมู่บ้าน 100 บาทต่อปี สมทบทุนซื้อน้ำมันหรือน้ำแข็ง 2. ค่าบำรุงสาธารณะหมู่บ้าน 100 บาทต่อปี และ 3. งานบุญวันขึ้นพระธาตุประจำปีของหมู่บ้าน 100 บาทต่อปี 5. ด้านมาตรฐานการพัฒนาชุมชน หรือ มชช. อยู่ระหว่างการรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชน เข้ารับการประเมินในวันที่ 4 มิถุนายน 2564
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ชวนคุยชวนคิดชวนพัฒนา เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนา เป็นที่ปรึกษา ยาใจยามจน เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน เริ่มจากฉันที่แบ่งปันให้เธอ ทุกข์หรือสุข
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะ
หนึ่ง สอง สาม
กลุ่มออมทรัพย์บ้านผาเวียง ขอบคุณ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจคนดี คุณธรรมห้าประการนี้ พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน